โอเค สวัสดีผมพวกผมครับต้นกล้าเกมเมอร์นะผมซึ่งวันนี้ก็อยู่ในเกม Point Blank นะผมซึ่งทาง Garena Point Blank ได้ทำการอัปเดตคลังแสงเข้ามาใหม่ในวันพุธวันนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอฝากเรื่องโปรโมชั่นเข้า clan นิดนึงนะผมเข้า clan วันนี้ผมหกร้อย wallet หรือว่าโอนธนาคารหกร้อยบาทนะผมเข้า clan เข้า clan ได้เลยนะผมแล้วก็แถมฟรีนะผมหน้ากาก พี บี ซี จำจำนวนหนึ่งชิ้นนะผมระยะเวลาสามสิบวันนะผมโอเคสำหรับถ้าเป็นบัตร TrueMoney ผมก็ราคาเจ็ดร้อยทูนะผมก็แถมหน้ากาก พี บี ซี หนึ่งโค้ดนะผมสามสิบวันเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็ถ้าเกิดคิดๆแล้วก็ ราคาเข้า clan เนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ถูกลงนิดนึงนะผมประมาณสี่ร้อยบาทตกแล้วนะผม โอเคผมใครสนใจเข้า clan ก็ติดต่อผมได้ที่เฟซผมได้เลยด้านล่างนะผมจะมีลิงก์อยู่นะครับโอเคน้องๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาผมรับจำนวนจำกัดนะผมมีน้อยนะผม โอเคเราไปดูคลังแสงกันเลยดีกว่านะครับ อ่า คลังแสงผมที่มีเข้ามาคือเป็น จี หนึ่ง ปืนลูกซองนะครับ ใช่ป่าวะเอ้ยไม่ใช่ลูกซองนะผมมันเป็น จี สิบเอ็ด นี่คือปืนไอไอเทมจู่โจมนะผมคือไรเฟิลจู่โจมนะครับโอเค power ที่ยี่สิบเก้านะผมอัตราวิ่งเนี่ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้านะกระสุนเนี่ยสี่สิบแปดนัดนะผมโอ้โห เดี๋ยวแรกแรกผมนึกว่าลูกซองเนี่ยราคาที่หนึ่งแสน point นะเฮ้ยหนึ่งล้าน point หนึ่งล้าน point ปะเนี่ย เอ่ออ๋อหนึ่งแสน point หนึ่งแสน point โอเคหนึ่งแสน point ผมตาลายไปหน่อยนะครับ เออน่าซื้อผมน่าซื้อเดี๋ยวผมจะเอามาลองให้ดูกันนะผมโอเคปืนพกไอแท็กเก้ายังอยู่นะผม โอเคผมซีรีส์ที่เข้ามาผมเป็นซีรีส์อะไรวะเนี่ยอิตาเลียวปะเนี่ย อ่านไม่ออกผมขออภัยนะผมโอเคขอพูดถึงเรื่องราคาแล้วกันนะเพราะราคาก็น้องๆก็เห็นไปแล้วนะโอเคกดดูเองเลยอ่ะให้ให้ดูดีกว่า โอเค นี่ปืนคิดนะครับโอเคราคานะครับ อันนี้ snipe นะผม ที สอง นะครับโอเคอันนี้จะเป็นมีดนะครับผม โอเคดูราคาตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดพูดเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะผมให้น้องๆแบบดูสังเกตที่ราคาเองเลยดีกว่านะครับ โอเค อันนี้ก็คือไม่ใช่ที่ใหม่อะไรนะผมเพราะว่าจะเห็นอยู่นะว่ามีเข้ามาขายบ่อยนะครับ โอเคอันนี้คือส่วนตัวละครนะครับผม โอเคราคาตามนี้นะผม โอเค ดูต่อมานะครับ โอเคตัวละครฝั่งแดงนะครับราคาตามนี้นะครับ โอเค ในส่วนนี้เป็นหน้ากากผมหน้ากากเนี่ยจะบวกไอ defense แล้วก็ damage นะครับบวกสี่นะครับ โอเค ดูราคานะครับ อันนี้จะเป็นไอเทมกล่องใหม่ผมเป็นอ่านว่าแล้วเนี่ย ชิคาโน่ปะเออถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะผมเป็นชิคาโน่นะผมจะได้พวกเอ่ออาร์คคิดอะไรนี้น่าจะเป็นซีรีส์ของชิคาโน่ไปเลยนะครับแต่ละไอ อายุการใช้งานสูงสุดเจ็ดวันอ๋อได้สูงสุดเจ็ดวันนะครับน้องๆคนไหนที่สนใจให้ผมเปิดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผมขอสักร้อยกล่องเออร้อยกล่องกำลังดีครับผม ไม่ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะครับโอเคกล่องละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เอ้ยกล่องละเก้าบาทเก้าร้อยเก้าสิบ cash ห้าชิ้นก็สี่พันห้าร้อย cash โอเค นี่จะเป็นกล่องสุ่มมีดนะครับ ราคาตามนี้เลยกล่องสุ่มมีดเหมือนกันครับโอเคจะเป็นมีดนะผมคารัมบิส โอเค อันนี้จะเป็นกล่องที่น้องๆก็เคยเห็นเข้ามาแล้วนะเพราะว่าผมเห็นแล้วผมเคยรีวิวไปแล้วกล่องเนี้ย โอเคน้องๆก็เห็นแล้วนะครับใครสนใจจะให้ผมเปิดกล่องไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม โอเค อ่าในส่วนนี้จะเป็นปืนลูกซองนะครับ กล่องสุ่มปืนลูกซองนะครับผมราคาตามนี้นะครับ อ่านี่จะเป็นซีรีส์อัคนะผมมาพร้อมแพ็กเกจนะผมจะมีจะมีก็ปืนอัคครับผม ดับเบิลยู โอ อี นะผมแล้วก็ อ่าเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ไอตัวละครฝั่งน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม สองร้อย นะผม ดับเบิลยู โอ อี นะผมแล้วก็เพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ตัวละครฝั่ง แดงนะครับ โอเค ราคาก็กล่องละ หนึ่งพันสามร้อย บาทได้หนึ่งวันนะครับผมโอเคนี่จะเป็นกล่อง Midnight Blue นะผมซึ่งจะมีเข้ามาขายถือว่าแบบ เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะผม สิบห้า วันก็ หนึ่งหมื่นห้าร้อย แคสนะผมอันนี้จะเป็นหน้ากาก พี บี ซี สองพันสิบสามนะผมจะมีพร้อมตัวละครฝั่งแดงนะผม สิบห้า วัน หนึ่งหมื่นห้าร้อย แคสนะผมโอเค ครับผมก็จบไปแล้วผมสำหรับคลิปรีวิวคลังแสงของเรานะผมซึ่งน้องๆคนไหนสนใจเข้าแคนผมก็สามารถติดต่อได้ผมราคาโปรโมชั่นนี้จะมีจนกว่าของจะหมดนะครับสนใจได้เลยนะผมเพราะว่าผมลดให้แล้วนะครับจาก ห้าร้อย เนี่ยผมว่าถ้าเกิดบวกหน้ากาก พี บี ซี เนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่ผมในราคาหกร้อยบาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ทางเพจผมได้เลยครับผมหรือว่าเฟซส่วนตัวผมได้นะครับโอเคผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ